วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ ในวันนี้พลังงานไพ่จะสื่ออะไรคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณ สามใบนะ ระวังการใช้จ่ายเงินนะ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาวาสนาคุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างมากมายพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้ พลังงานไพ่สื่อคุณว่าคุณคิดมากคุณคิดเยอะเรื่องการเงินใช่ไหม คุณมีความเครียดเรื่องการเงิน คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนดวงชะตาวาสนาคุณจะมีการเงินเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภด้านฟลุกมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนี่คือพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้แต่คุณระวังการใช้จ่ายเงินด้วยนะ ทุกสิ่งอย่างเมื่อคุณมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา คุณต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณ ดวงชะตาของคุณเปิด คุณจะมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอน Wheel of Fortune ของเราโชคชะตาวาสนาของคุณ จะมีแต่ความโชคดี จะมีแต่การเงินเข้ามา